ราชภัฏ โคราชราชสีมา ประตูหน้าด่านแดน
พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างสูงสำหรับบัณฑิตทุกท่าน การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรถือเป็นเกียรติอันสูงสุดและเป็นความภาคภูมิใจของบัณฑิตและครอบครัว
ที่หมายมาศพนมวันอันสูงค่า ราชภัฏ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่เปรียบมิได้ที่ทรงมีต่อบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา บัณฑิตทุกท่านจึงต้องตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน และสมควรจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสมในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ขั้นตอนของงานพระราชทานปริญญาบัตรเริ่มจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จพระราชดำเนินมาถึงหอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยนายกสภามหาวิทยาลัยและอธิการบดีรับเสด็จ ทรงจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยและเสด็จพระราชดำเนินถึงที่ประทับ นายกสภามหาวิทยาลัยกล่าวรายงานกิจการของมหาวิทยาลัยและเบิกตัวบัณฑิตกิตติมศักดิ์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร จากนั้นอธิการบดีเบิกตัวบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร
ปริญญาครุศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวอรไทยอยู่เย็น นางสาวนฤมลวิทยาวุฒิรัตน์นางสาวพมรทิพย์มูลรักษา
นายอุทัยหมั่นจิตและนายอเนก พัฒไทยสงฆ์
หลังจากที่บัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรครบตามจำนวนแล้ว ตัวแทนบัณฑิตนำกล่าวปฏิญาณตน
ข้าพเจ้า นายวิเชียร บุนนาค ขอกล่าวคำปฏิญาณต่อที่ประชุม ข้าพเจ้าจะรักษาไว้ ซึ่งศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาโดยเคร่งครัด
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระราชทานพระบรมราโชวาทแก่บัณฑิตทุกคน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏเอกวาระหนึ่ง ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนและทุกท่าน ที่มาร่วมในพิธีนี้ มีความวัฒนาผาสุกจงทั่วกัน
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงเปลี่ยนฉลองพระองค์ครุยและเสด็จพระราชดำเนินกลับเป็นเสร็จพิธี เพื่อให้การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตเป็นไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อย ถูกต้องสวยงาม บัณฑิตจะต้องให้ความสำคัญในการปฏิบัติและฝึกปฏิบัติในส่วนต่างๆ ดังนี้ การแต่งกาย บัณฑิตต้องแต่งกายให้ถูกระเบียบ โดยบัณฑิตชายต้องแต่งกายชุดสากลสีเข้ม ในกรณีที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ให้สวมชุดปกติขาว แทนชุดสากล สวมครุยทับ ผมทรงสุภาพ รองเท้าหนังสีดำไม่ประดับโลหะ ส่วนบัณฑิตหญิง สวมเครื่องแบบนักศึกษา ในกรณีเป็นข้าราชการ ให้สวมชุดปกติขาว สวมครุยทับ ผมทรงสุภาพ รองเท้าคัชชูสีดำไม่ใส่เครื่องประดับ การเดินแถวบนเวทีเพื่อรอเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจะพบว่ามีเครื่องหมายบนเวที 13 จุด ซึ่งกำหนดไว้ให้บัณฑิตเดินและหยุดตามจุดเป็นจังหวะ เพื่อความเป็นระเบียบสวยงาม และรวดเร็วในการเข้ารับ ขณะที่เดินอยู่บนเวที บัณฑิตต้องไม่แกว่งแขน เบี่ยงหน้าไปด้านองค์พระประธานเล็กน้อย และก้าวเดินเป็นจังหวะพร้อมเพรียงกัน เมื่อบัณฑิตก้าวเดินถึงจุดที่ 11 ก่อนเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตจะต้องถวายความเคารพ โดยบัณฑิตชายหรือข้าราชการถวายการคำนับ ส่วนบัณฑิตหญิงถอนสายบัว แล้วจึงก้าวเดินไปข้างหน้าอีก2ก้าวเพื่อรับพระราชทานปริญญาบัตร จากนั้นถอยหลังด้วยเท้าขวา3ก้าวแล้วชิดเท้าถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นจึงหมุนตัวทางขวาเดินแถวกลับที่นั่งของตนเอง ในการรับปริญญาบัตรข้อควรระวังคือการเอางาน บัณฑิตควรยื่นมือให้อยู่ในระดับสูงกว่าคอปริญญาบัตรเล็กน้อย กระดกมือขึ้น แล้วจึงช้อนมือลงมารับปริญญาบัตร จากนั้นดึงปริญญาบัตรมาแนบไว้ทรวงอก ในขณะที่ก้าวถอยหลังไปยังจุดที่ 13 แล้วถวายความเคารพ แล้วหมุนตัวกลับเดินลงเวที ในหลายปีที่ผ่านมามีปัญหาและข้อบกพร่องต่างๆที่เกิดขึ้นจากบัณฑิตเป็นประจำ เช่น การแต่งกายของบัณฑิตหญิง กระโปรงสั้น หรือยาวจนน่าเกลียด ต้องเก็บชาย หรือสอยลงอยู่เสมอ มีการพกพาโลหะ เช่น พวงกุญแจ เข็มกลัด คลิปหนีบเข็มขัด เครื่องประดับ ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามเข้าไปในหอประชุม ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือ การเข้ารับปริญญาบัตรไม่ถึงจุด อาจทำให้ปริญญาบัตรตกต่อหน้าพระพักตร์ได้ งานพระราชทานปริญญาบัตรเป็นงานพระราชพิธีที่ผู้ร่วมงานจะต้องเคารพพิธีการต่างๆ ดังนั้นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง ขอให้บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาทุกท่าน พยายามฝึกปฏิบัติให้ถูกต้องและเหมาะสม เพื่อให้การเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเป็นไปด้วยความเรียบร้อย รวดเร็ว สวยงาม เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย
ที่หมายมาพนมวันอันสูงค่า ราชภัฏ แห่งราชสีมา ศรีสง่าโคราชนิรันดร